สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชมครับ Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาช่วงเวลาที่เป็นสาระอันเป็นประโยชน์และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่น ประจำวันอังคารที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ขณะนี้ครับเป็นรายการ ถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน และความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่น ในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ เราก็จะมานำสาระน่ารู้ครับมาฝากอีกเช่นเคยก่อนที่จะทดสอบความพร้อมซึ่งเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการ ตรวจสอบตรวจเช็ค รถยานพาหนะของเราครับก่อนออกเดินทางไกลเราก็จะได้รู้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งวิธีการตรวจเช็ค ถ้าเป็นรถใหม่ เราก็ไม่ห่วงหรอกครับเราเข้าศูนย์ได้เพราะว่ามันยังอยู่ในบริการอยู่นะครับของเขาอ่ะ ส่วน รถที่ใช้งานมาได้แล้วหมดนะครับทางด้านที่จะต้องเข้าศูนย์แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เข้าศูนย์กันเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่คนไทยเพราะว่าราคาศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะแพง ตอนนี้เราก็ มาตรวจเช็คด้วยตัวของเราเองครับคร่าวๆก่อนออกเดินทางไกลหรือไม่อีกทีหนึ่งเรารู้ไว้ไม่เสียหายสำหรับผู้ที่มีรถใหม่จะได้รู้โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรี เนื่องจากว่าขับอย่างเดียวครับไม่รู้เลยเขาเรียกอะไรอะไรอยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่รู้ทั้งหมดใครถามอะไรไม่ทราบหมดขับอย่างเดียวอันนี้แหละครับเรามาฟังเราจะได้มีความรู้บ้าง มันจะได้เป็นประโยชน์เพราะบางครั้งท่านขับคนเดียว มีปัญหาขึ้นมา สิ่งแรกที่จะต้องทำคือจะต้องมีการตรวจเช็คครับระบบเครื่องยนต์ด้วยตัวของเราเอง เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการขับขี่ของเรา เพื่อให้การเดินทางไกลนะครับในช่วงเทศกาลก็ดี ด้วยรถส่วนตัวนะครับโดยไม่ต้องไปพึ่งบริการสาธารณะอื่น อาจจะเดินทางไปหาญาติเดินทางท่องเที่ยวหรือกลับถิ่นฐานภูมิลำเนาเดิมในต่างจังหวัด จะได้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับมีความสุข ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยด้วยความมั่นใจไม่ต้องมานั่งปวดหัว เวียนเกล้ากับรถที่เกิดขัดข้องระหว่างการเดินทาง และอาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุได้ ซึ่งเราสามารถป้องกันได้เหมือนกันครับด้วยการตรวจเช็คด้วยตนเองเบื้องต้นโดยไม่ต้องเสียเวลามากนักก่อนจะออกเดินทาง ถ้าควรจะเช็คแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะออกเดินทาง8 โมง 6 โมงมาเช็คนะครับเราต้องเช็คก่อนสักวัน2 วันอย่างน้อยก่อนสัก3 วันกำลังสวย เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่แล้วถ้าเกิดเราพบอะไรสิ่งที่แปลก หรืออะไรขัดข้องเราจะได้แก้ไขได้ทันครับข้อบกพร่องต่างๆแล้วก็แก้ไขได้ทันคือก่อนสักประมาณสัก3 วันกำลังดีด้วยวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับดังนี้ ข้อแรกครับเราจะต้องดูสภาพภายนอกก่อน อันดับหนึ่งเลยทีเดียว ดูตัวถงตัวถังต่างๆนะครับแล้วก็มาดู ความดันของลมยางดอกยางรอยฉีกขาดต่างๆครับดูซิว่า ขนาดไหนเป็นอย่างไรถ้าเกิด ลมมันอ่อนไป มันก็กินน้ำมันมากเกินไปแข็งเกินไปก็จะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเดินทางไกลรถเปล่าไม่บรรทุกหนักแล้วครับเราก็จะได้เติมลมให้พอดีเลยทีเดียว เพื่อให้เกิดความแน่ใจแล้วลองดูที่ครับว่า สกรู ของกระทะล้อทั้งหลายขันแน่นไหมเราก็มาขยับขยับดูด้วยตนเองดูนิดๆหน่อยๆคือใช้ไอตัวถอดนะครับลองกดกดดูอย่าไม่ต้องกดถอดนะกดเข้าไปอีกมันได้ไหม ถ้ามันแน่นเอาแต่พอดีตึงมือแล้วก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็เราก็จะต้องมาดูรอยรั่วซึมครับว่า ใต้ท้องรถเนี่ย หลังจากเติมยางเรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยมาดูสิครับว่าร่องรอยเนี่ยมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับใต้ท้องรถเนี่ยมันหยดลงมาไหมหยดลงมาที่พื้นหรือไม่ถ้ามันไม่หยดแสดงว่ามันซีลต่างๆมันไม่รั่วยางปัดน้ำฝนครับ ก็อยู่ในสภาพดีเพราะช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็คงจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ส่วนไฟส่องสว่างเราก็จะต้องมาตรวจครับว่าไฟใหญ่ ไฟหน้า ไฟท้ายไฟเบรกต่างๆครับพวกนี้หรือไฟเลี้ยวอื่นๆเนี่ยว่ารอบๆคันเนี่ยครับมันเป็นปกติไหมมีหลอดขาดไหมที่จุดไหนยังไงเราก็รีบแก้ไขซะก่อน ไฟฉุกเฉิน4 ดวงติดครบไหมกระพริบไหมต่างๆเราก็ได้มาเช็คกัน เมื่อเช็คภายนอกคร่าวๆครับเสร็จแล้ว เราก็ต้องเช็คภายในบ้างภายในรถนะครับภายในรถ อันดับหนึ่งเลยครับดูเลยยางอะไหล่ หลังจากขับรถมาแล้ว5 ปี ไม่เคยเปิดดูยางอะไหล่เลยเพราะว่ายางไม่เคยแบนต้องเช็คเลยทีเดียวครับว่ายางอะไหล่เนี่ยดูซิ ลมยางเนี่ยมันหายไปไหมมันรั่วมันซึมไหมเติมลมให้ได้มาตรฐานซิเติมลมให้เวอร์กว่าธรรมดาธรรมดาเราใช้ 28 ถึง 30 เราก็อัดเข้าไป 35 เผื่อมันจะแห้งระหว่างทางอะไรเนี่ยนะครับก็เติมซะให้ดี เช็คลมยางให้แน่ใจนะครับตรวจดูด้วยครับว่าอะไรพวกแม่แรง ที่ขันนะครับอุปกรณ์ประจำรถต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมให้พร้อมอันนี้ เมื่อทางนี้พร้อมแล้วตอนนี้เราก็มาดูเข็มขัดนิรภัยครับเป็นหัวใจในการความปลอดภัยนะครับนอกเหนือจากสติ ไอ้สติไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะเราต้องมีตลอดนะครับไม่งั้น ถึงมีเข็มขัดนิรภัยก็ไม่รอด เราก็มาเช็คเข็มขัดนิรภัยครับว่าตัวปุ่มล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำงานเรียบร้อยไหม หรือ รถใหม่ก็มีแอร์แบ็กเราก็ดูนะครับไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปกระแทกนะเพราะแอร์แบ็กนี่ ถ้าเกิดมันออกมาแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับ หลายหมื่นชุดหนึ่งอ่ะ ฉะนั้น เราดูเฉพาะเข็มขัดนิรภัยก่อน ส่วนแตร เราก็ต้องเช็คนะครับว่ามันทำงานไหมเสียงดังพอไหม นะครับแตรของ รถก็ต้องลองบีบดูซิว่ามันได้มาตรฐานไหมบางคนขับรถที่ไม่เคยบีบแตรบางคนเหมือนกัน พอนั่งรถนะครับไปด้วยกันเนี่ยระยะทางประมาณ10กิโลบีบแตรไปประมาณ50ครั้ง อันนี้มันก็ไม่ถูกนะครับจะรู้กาลเทศะ ต่อมาครับก็เราก็จะดูที่แผงควบคุมอุปกรณ์ต่างๆดูให้แน่ใจว่าหน้าปัดต่างๆการทำงานของเขาเนี่ยเป็นปกติไหม เกน้ำมันเกความร้อนนะครับที่วัดอุณหภูมิต่างๆเกรอบไม้ต่างๆทำงานปกติไหม ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ไหมนะครับอันนี้ <coughs> วิทยุ FM บันเทิงเครื่องบันเทิงเครื่องปรุงแต่งทั้งหลายที่ผ่อนคลายระหว่างขับรถต่างๆเราดูเลยและเช็คหมดทุกระบบเลย ว่ามีไฟโชว์ไหมอย่าง ครับรถบางรุ่นเนี่ยจุดไหนขาดปั๊บมันขึ้นฟ้องเลยบน หน้าปัดเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญต่อไปครับก็ไปการตรวจ นะครับดูระยะเบรกระยะขาเบรกต่างๆนะครับใช้เท้ากดดูซิมันระยะห่างมากไหมถ้าเบรกน้อยไปไหมอะไรต่างๆเราก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงจะได้แก้ไขทัน ต่อมาก็ฟิวส์ครับ เราจะต้องมีฟิวส์เราต้องรู้นะครับว่ารถเราเนี่ยเป็นฟิวส์เสียบ หรือฟิวส์หลอด ไอ้ฟิวส์หลอดเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับวิทยุรับส่งเราก็ต้องมีติดไปด้วยเพราะวิทยุรับส่งก็เป็นหัวใจเราอย่างหนึ่งจะได้ ไม่เพลียไม่เหนื่อยขับรถไปเราคุยกันไปอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะ เราจะต้องมีติดไปต่อมาครับ เราก็จะต้องเช็คครับใต้ฝากระโปรงหน้าต้องเปิดฝากระโปรงรถดูซิว่าระบบเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไง อันดับแรกเลยครับน้ำหล่อเย็นก็คือหม้อพักน้ำแหละครับหม้อพักน้ำเนี่ย ว่าดูซิ น้ำยาเรามันพร่องไปไหม เพราะว่าหลังจากที่นั่นมันพร่องเราก็ต้องเติมให้มันพอดีขีดเลยนะครับที่ว่าเขาเรียกว่า พอดีเต็มสูงสุดเลยครับของถังพักน้ำ จะต้องเช็ค ทั้งหม้อน้ำทั้งท่อยางต่างๆครับท่อยางนี่มันนิ่มไปไหมมีแนวโน้มว่ามีรอยร้าวมันกร้าวไหมมันอ่อนไหมถ้าเราวิ่งเนี่ยมันมีแรงอัดสูงต่างๆเนี่ยนะครับต้องเช็คหม้อน้ำแล้วก็ขัดทำความสะอาดเอาน้ำฉีดหน่อยก็ดี เอาใช้น้ำฉีดนะครับเพื่อที่เพราะอะไรบางครั้งครับมันจะมีแมลงแล้วก็มีสิ่งต่างๆเนี่ยมาเกาะที่รวงผึ้ง มันไม่เรียบถ้าเกิดเรามีใบไม้มีแมลงโดยเฉพาะแมลงเนี่ยจะติดบ่อยเพราะรถที่ออกต่างจังหวัดมันจะทำให้ แอร์ไม่เย็นนะครับความร้อนจะขึ้นสูงดูซิว่ามันรั่วมันซึมอะไรไหมต่อมาครับสายพานต่างๆ จะเป็นสายพานเครื่องยนต์ก็ดีนะครับสายพานอื่นๆก็ดี เราจะต้องดูให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหม ลองดูแล้วจะต้องมีสายพานสำรองไว้ด้วยนะครับว่า มันเป็นเช่นไร ต่อมาครับเราก็มาดู แบตเตอรี่ แล้วก็สายไฟนะครับขั้วแบตเตอรี่ต่างๆลองวัดดูซิ บางตัวมันไม่มีปุ่มนะครับว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่เต็มอยู่ในสภาพที่ดีไม่เกิน2ปีเนี่ยไฟเขียวจะขึ้นพอเกินแล้วชักจะเริ่มออดแอดออดแอดแล้วไม่ค่อยดีแล้วต้องเช็คให้ดีตัวนี้น้ำกลั่นพร้อมไหมอย่าให้มาเกินไปนะเดี๋ยวเดือดแล้วมันจะหกแล้วก็ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ทำความสะอาดตัวแบตเตอรี่ให้ดีครับเพราะพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ต่อมาก็มาตรวจสอบครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ดูนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกต้องไหมบกพร่องไหมรั่วไม่รั่ว ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆก็ดีนะครับมีการรั่วซึมไหมท่อน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ใต้ท้องรถนะครับเป็นสายเป็นท่อต่างๆเนี่ยเราก็ลอยก้มลงไปนะครับไฟฉายส่องดูแล้วกัน ว่ามันดีไม่ดีอันนี้สำคัญนะรถจะเกิดเพลิงไหม้ไหมเพลิงไหม้เนี่ยท่อน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีผล ครับต่อมาเมื่อเรารู้แล้วนะครับอะไรตอนนี้เราก็ยางรถต้องมาดูยางรถนะครับจะต้องเช็คลมยางให้ได้มาตรฐานแล้วครับตามข้อกำหนดในกรณียางใหม่เนี่ยมันจะต้องเพิ่มลมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งสาเหตุเนื่องจากว่ามากกว่าปกตินิดนึงครับเพราะว่าในช่วง 3,000 กิโลเมตรแรกเนี่ยโครงสร้างของยางเนี่ยช่วงนี้นะครับมันจะมีการขยายตัวของยางใหม่ ออกมาความดันลมยางก็จะลดลงผิดปกติได้ แล้วระหว่างวิ่งไปนะครับอย่าปล่อยลมยางออก เมื่อความดันลมยางสูงขึ้นขณะใช้งานครับ เมื่อความร้อนเกิดขึ้นขณะใช้งานมันจะเป็นตัวทำให้ลมภายในยางจะสูงขึ้นมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับเมื่อยางเย็นลงทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็ป้องกันรั่วซึมนะครับ ของลูกศรของวาล์วถ้าเปลี่ยนยางใหม่ก็จะต้องเปลี่ยนวาล์วเลยนะครับเปลี่ยนจุกเลยทีเดียว อันนี้แหละครับแล้วจะต้องมีฝาปิดถ้าทางที่ดีคนไหน สามารถเติมไนโตรเจนได้นะครับจะมีจุกสีเขียวๆนั่นแหละครับก็เป็นสัญลักษณ์ของไนโตรเจน มันก็จะช่วยให้ได้เยอะนะครับโอกาสที่จะระเบิดหรือแรงดันต่างๆมันจะคงที่เสมอมันจะดีกว่า ลมธรรมดาครับ สำหรับยางอะไหล่จะต้องเช็คให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เช็คทุกเดือนนะไม่ใช่5 ปีเช็คครั้งหนึ่ง อันนี้นะครับเป็นทางที่ผิดเลยทีเดียวอย่าทำอย่างนี้ ส่วนขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับจะต้อง เติมมากกว่าปกติ 3-5 ปอนด์แต่อย่าขับรถเร็วเกินครับเดี๋ยวนี้ เขาใช้ จอต่างๆนะครับกล้องต่างๆเนี่ยตรวจจับเลยอันนี้มันจะมีปัญหาเลยค่อยๆไปเรื่อยๆครับจะได้ไม่เกิดความร้อน แล้วก็ใช้งานทุกๆอย่างนะครับจะได้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทต่างๆส่วนใหญ่ครับค่าลมยางของรถเก๋งมาตรฐานทีเดียวทั่วไปประมาณ 28-30 ปอนด์ต่อตารางนิ้วส่วนรถกระบะก็ 35-40 อันนี้เป็นรถที่ไม่บรรทุกหนักนะครับและอย่าลืมดูพวกดอกยางต่างๆด้วยว่า เป็นเช่นไรถ้าดอกยางหัวโล้นนะครับมันก็ไม่รีดน้ำเนี่ยหัวโล้นเงี้ยอันตรายเลยทีเดียวพอแตะนิดเลยถลายโดยเฉพาะ ถ้าเป็นยางลูกรังแล้วก็หนักเลย ต่อมาครับก็เป็นของเหลวต่างๆครับในตัวรถก็คือในตัวนะครับก็คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมัน power คือน้ำมันพวงมาลัย power เนี่ย ที่ฉีดน้ำกระจกน้ำกลั่นแบตเตอรี่ครับตรวจดูได้บ่อยๆครับไม่จำเป็นจะต้องออกเดินทางไกลหรอกอย่างน้อยๆแล้วครับ ถ้ามีเวลา สัปดาห์ละครั้งก็ยังได้หรืออย่าให้เกิน15วันแล้วกันตัวนี้ครับต้องวัดระดับให้ดีเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัย ส่วนน้ำมันเครื่อง นะครับจะต้องตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อน้ำมันเครื่องยังอุ่นๆนะเย็นๆมันไม่รู้เรื่องหรอกครับแล้วก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องโดยใช้ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องจะได้ถูกเช็คที่ถูกต้อง เพราะว่ายังร้อนอยู่เลยทีเดียวส่วนก้านวัดนะครับก็จะมีเครื่องบอกเรารู้อยู่แล้วนะครับเขาจะมีขีดๆเนี่ยคงไม่ต้องอธิบายกันมากมี F กับ L full ครับกับนี่นะครับแล้วก็ข้อควรระวัง การเติมน้ำมันเครื่องอย่าให้มากเกินไปนะครับมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีปัญหาของเครื่องยนต์ได้ด้วยตรวจเช็คครับระดับน้ำมันเครื่องที่ก้านวัดอีกครั้งหนึ่งเมื่อเติมลงไปแล้วนะครับอันเนี้ย ส่วนน้ำมันเกียร์ก็เช่นเดียวกันตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับขับรถสัก15นาทีหรือวอร์มเครื่องก่อนนะครับอันเนี้ยก็จะดีขึ้น จะทำให้เราสบายใจขึ้น แล้วจะทำให้ปลอดภัยก่อนนี้เราก็มาคุยกัน เรื่องการ ดูเบรกมือครับให้จอดรถใน พื้นระดับเลยนะครับให้พื้นราบเลยทีเดียวแล้วเราลองดึงเบรกมือดูซิ ว่าเป็นเช่นไร เมื่อดึงแล้วนะครับก็ลองเหยียบเบรกดูดึงคันมือต่างๆคันเกียร์ต่างๆครับค่อยๆเลยทีเดียวส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ออโต้หมดแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแม้แต่กระทั่งรถปิกอัพก็จะเป็นออโต้แล้วก็ค่อยปลดดูสิครับว่ามันสูงมากไหม ถ้าสูงมาก มันก็ควรจะไปตั้งนะครับลองดูซิว่าไงก็จะไปให้เขาลองตั้งดูเขา ตั้งได้นะครับที่ ร้านทำเบรกเนี่ยอย่าให้มันสูงจนเกินไป มันจะได้ดีเพราะว่าไม่งั้นเราไปจอดที่ไหนเนี่ยมันจะลื่นมันจะเลื่อนไหลไปได้ก็จะต้องตั้งให้ได้ระดับที่พอเหมาะพอควรด้วยจะได้เช็คเบรกนะครับอันนี้มันก็จะเกิดความปลอดภัยอีก ส่วนต่อมาครับ มีข้อแนะนำครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันต่างๆเนี่ย ว่าการวัดน้ำมันต่างๆเนี่ยก็จะต้องใช้รอบเดินเบาก่อนนะครับดึงไม้วัดออกมาขณะที่เครื่องยนต์เดินเบาก็ค่อยๆไม่เป็นไรหรอกหรือแม้แต่จะเปิดฝาครอบเครื่องเนี่ยครับมันก็ได้ ถ้าเกิด มันไม่มีควันออกมานะครับไม่มีอะไรกระเด็นออกมาเนี่ยค่อยๆเลยจะเงียบไม่มีควันออกมานี่แสดงว่าเครื่องเรายังแน่นยังปิ้งอยู่ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ ส่วนไอ้ดึงก้านเนี่ย เราก็ออกมาเช็คนะครับเครื่องเดินเบามันจะเบามากเลยไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดอะไรเลยมันก็เราจะดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเราต้องการว่า น้ำมันเนี่ย ให้มันทำงานแล้วก็เข้าไปสาดในตัวห้องเครื่องต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วครับเราจะได้เช็คดูซิว่าระบบต่างๆวาล์วมันเดินดีไหมเงียบไหมอะไรต่างๆให้ระบบต่างๆเนี่ยชโลมเพื่อที่จะรู้ว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนน้ำมันเบรกนั้น ก็ตรวจเช็คครับ ให้มันอยู่ที่แม็กซิมัมนะครับสูงสุดเลยแค่ไหนแค่นั้นอย่าให้ล้นนะเพราะล้นนี่น้ำมันเบรกนี่อันตรายมากทีเดียวเพราะว่าถ้าเดินตัวถังเนี่ยน่ากลัวเลยละครับไอ้ที่เขาแกล้งกันเนี่ยเขาเอาน้ำมันเบรกเนี่ย มาราดที่รถสีเนี่ยกระจุยเลยนะครับจะต้องทำกันใหม่หมดเลยทีเดียวอันเนี้ยมันจะกัด แล้วจะค่อยๆเติมนะครับค่อยๆเติมทีละนิดทีละนิดนะครับเปิดไว้ แล้วก็อย่างน้อยเราจะต้องเตรียมผ้าชุบน้ำไว้เลยทีเดียว มันล้อมๆเลยอย่าให้ไอ้ตัวน้ำมันเบรกเนี่ยหยดลงไปโดนตัวถัง สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลยนะมันกัด เตรียมน้ำไว้เลยครับอย่างน้อยๆหนึ่งขันเลยเห็นท่าไม่ดีปั๊บลาดเลย ลาดนี่อย่าให้น้ำเข้าไปในกระบอกเบรกชนะงานเข้าอีกเหมือนกัน ครับค่อยๆเติมไปเรื่อยๆทั้งน้ำมัน power ครับน้ำมันพวงมาลัยต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องรู้นะต้องรู้จักคู่มือเขาแล้วครับหัดอ่านมั่ง ผู้ที่ใช้รถใหม่เนี่ยนะครับต้องรู้คู่มือแล้วก็ทำให้ถูกต้อง มันจะมีเทคนิคการเทน้ำมันต่างๆครับ อันนี้ก็คงจะไม่ ยุ่งยากลำบากต่อไปนะครับก็เป็นน้ำฉีดกระจกตัวนี้มีตัวสำคัญเลยทีเดียวน้ำฉีดกระจกเนี่ย เราจะต้องดูนะครับการเติมน้ำมันจะมีถังสีขาวๆครับน้ำฉีดกระจกแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะใส่น้ำยาเข้าไปนิดนึงเพื่อที่ให้ลื่นๆอาจจะเป็น สีเขียวๆหรือสีชมพูอะไรเนี่ยนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวเป็นการผสมแชมพูเข้าไป แต่อย่าข้นมากนะเพราะข้นมากมันจะเป็นคราบแล้วมันจะไปเกาะรูต่างๆได้มีปัญหา ระดับน้ำในถังฉีดนะครับ จะต้องให้ได้พอดีของเขาเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้แห้งเลยนะครับนานๆแล้วเนี่ยไอตัวคราบ ของ ตะกรันต่างๆมันจะไปอุดรูแล้วครับแล้วอุดรูเนี่ยมันจะมีปัญหาเลยเราจะต้องฉีดแล้วก็ลองดูสิครับว่าน้ำยาฉีดกระจกทำงานได้ปกติไหม สายยางต่างๆเนี่ยนะครับของน้ำยาฉีดกระจกเนี่ยหลุดไหมมีร่องรอยฉีกขาดไหมจะต้องเช็คครับไล่เช็คเลยทีเดียว ผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ลองเปิดดู ว่ารูมันตันไหมถ้ารูหัวฉีดรูตัน ไอ้ที่ฝากระโปรงนะครับมันเป็นจมูกเล็กๆนะครับโผล่มาบนฝากระโปรงเนี่ย อันนั้นก็คือหัวฉีดครับถ้าอุดตันเนี่ย ส่วนใหญ่ครับ ถ้าเราถอดเองนะเราไม่มีความรู้หรอกอย่าเลยใช้นี่ เข็มหมุดนะครับหรือเข็มเย็บผ้าเล็กๆนะครับแยงแล้วไปปั่นๆในรูนั้นให้มันขยายให้ดีขึ้นไอ้ตะกันหรือสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บางครั้งเราขัดรถ แล้วน้ำยา อาจจะเป็น อะไรครับน้ำยาขัดรถอ่ะ ไอ้น้ำยาขัดเงาอะไรต่างๆเนี่ยครับไอ้สีแบบ ส้มๆสีครีมๆอะไรเนี่ยมันเข้าไปอุดในรูแล้วเราก็ลืมแข็งเนี่ยมันก็ไม่ออกมันก็ตันเราก็ใช้ ไอ้ตัว เข็มเย็บผ้าครับ ปลายแหลมๆเนี่ยครับเข้าไปปั่นๆดูแล้วก็ลองฉีดดูให้มันได้ที่ เพราะว่ามันมีปัญหาเหมือนกันนะไอ้น้ำยาฉีดกระจกเนี่ยเพราะอะไร เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังนิดนึง ครับ มีเจอบ่อยนะครับรถติดกันไฟสัญญาณไฟจราจรเสร็จแล้วไอ้คันหน้าเขาก็ปั่นน้ำยาฉีดกระจกปรากฏว่า ปั่นเท่าไหร่เท่าไหร่ เขาก็กดฉีดมาเอ๊ะเฮ้ยฝนตกหรือเนี่ยเราอยู่คันหลังปรากฏเปล่าน้ำยาฉีดกระจกมันไม่โดนกระจกเขาครับมันข้ามหลังคาเขาเลยแล้วมาโดนกระจกรถเราเห็นไหมเราก็จะต้องตั้งให้มันดีด้วยให้มันเหมาะสมนะครับกับตำแหน่งที่อยู่หน้า กระจกของเราด้วยไม่งั้นมันไปฉีดไปข้างหลัง คนก็หัวเราะกันใหญ่แล้วครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เยอะเหมือนกันมีอย่างนี้ค่อนข้างจะมาก จะต้องปรับระดับให้พอสมควร แล้วเราต้องดูมอเตอร์ต่างๆเนี่ยทำงานไหมนะครับเพราะมอเตอร์น้ำยาฉีดกระจกเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์12 โวลต์แล้วครับแล้วก็จะปั่นขึ้นมา ซึ่ง ถ้าเกิดเสียขึ้นมาเนี่ยเราต้องแก้ไขนะเพราะว่าเราเดินทางไกลเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันจะมีปัญหาอ๋อแล้วมีอีกเรื่องนึงครับ โดยเพราะเดินทางกลางคืน บางครั้งเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพครับเขาใช้ไข่ เนี่ยนะครับไข่เป็ดเนี่ย ปาใส่กระจกหน้ารถเราเลยแล้วมันจะเห็นขาวหมดเลยท่านอย่าจอด หนึ่งอย่าจอด พอมองเห็นรูไหนช่องไหนที่จะมองได้นะครับเข้าขับรถไปข้างหน้าห้ามเปิดที่ปัดน้ำฝนโดยเด็ดขาด ถ้าเปิดปั๊บ ไอ้ไข่เนี่ยมันเป็นครีมเหนียวๆนะครับมันเละหน้ากระจกเลยเรามองไม่เห็น แล้วเราต้องจอดพอจอดปั๊บเข้ามาจี้เลยเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับมีเยอะ หลายเส้นทางแล้วไปติดตามกันเองนะครับสายเอเชียเนี่ย ไอ้ไข่เนี่ยตัวร้ายกาจเลยทีเดียวห้ามใช้ นอกจากเราไปเลยในที่ไม่เปลี่ยวนะครับไปตามร้านค้าปั๊มน้ำมันรีบไปล้างออกซะอันนี้จะดีกว่า ต่อมาน้ำกลั่นแบตเตอรี่ไงครับเราก็จะต้องเติมให้ดูให้ดีนะครับว่าเป็นยังไงจะต้องเติมให้อย่าให้มากเกินไปเพราะมากเกินไปเราวิ่งทางไกลเนี่ยมันจะเดือด แล้วมันจะพ่นไอ้กรดออกมา อันนี้แหละครับมันก็อันตรายอย่าให้มากจนเกินไปส่วน การทำงานครับ มันเวลา <coughs> วิ่งเวลาอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเช็คนะครับอาจจะใช้มิเตอร์เช็คดูซิว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆแล้วก็ทำความสะอาดครับ ในห้องเครื่องให้ดีโดยเฉพาะบริเวณขั้วแบตเตอรี่ ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ไปนานๆมันจะเกิดอาตะกรันขึ้นเราก็ต้องเช็คแล้วถ้าเกิดมันขึ้นขาวเต็มไปหมดนะครับท่านก็จะต้องใช้น้ำร้อน ตั้งเอากาตั้งให้เดือดเลยนะครับแล้วไปราดที่ หัว ของขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็เช็ดให้แห้งพอเช็ดให้แห้งเสร็จปั๊บครับท่านเอา จระบีดีหน่อยนะครับดีนิดนึงแล้วก็ไล่เข้าซะหุ้มเข้าซะมันก็จะไม่เป็นอีกมันจะได้อยู่อีกนานพอสมควรทีเดียว อันนี้แหละครับ หลังจากนี้แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราลองติดเครื่องเดินเบาครับทุกอย่างสมบูรณ์แล้วท่านมั่นใจแล้วตอนนี้เราเป็นนักวิทยุสมัครเล่น เราจะต้องเช็คมั่งแล้วครับนอกเหนือจากเครื่องยนต์แล้ว นักวิทยุสมัครเล่นจะขาดไม่ได้ครับเครื่องมือสื่อสารที่ต้องติดตัวไปนอกจากเครื่องมือถือ ก็จะเป็นเครื่องติดรถยนต์เราลองดูนะครับว่าเปิดดูซิว่ามันเป็นไงจอหน้าปัดต่างๆอะไรต่างๆทำงานไหม ฟิว สำรองฟิวไปด้วย เมื่อสำรองฟิวไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดขาดหรืออะไรต่างๆเราเตรียมฟิวแล้วลองดูนะครับขั้วฟิวเนี่ยเกิด ออกไซด์สกปรกหรือไม่ ของฟิวทุกตัว ที่ของเครื่องนะครับ บางรุ่นเขาจะมีแค่ตัวเดียวแต่ระยะหลังเนี่ยรู้สึกจะมีฟิวสองตัวเผื่อเราไปตัดต่อเองเนี่ยมันอาจจะใช้ตัวเดียวแต่ถ้าใช้สองตัวได้มันก็จะยิ่งดีแล้วต่อ สาย ground นะครับใกล้ๆเลยใกล้ๆตัวถังรถด้วยเผื่อไว้ด้วยอันนึง ส่วน ที่ขั้วแบตเตอรี่เราจะต่อตรงนะครับจะไม่ผ่านเมื่อต่อตรงแล้วเนี่ยมันจะดีอย่างครับ ถึงจะ ดับเครื่องถึงจะอะไรนะครับวิทยุเราทำงานได้ปกติ และก่อนจะติดเครื่องเราก็ควรจะปิดซะหน่อยหนึ่งเพื่อให้กำลังต่างๆเนี่ยครับมันเพิ่มเข้าไปเต็มที่ในการ ฉุดเครื่องยนต์ได้มันจะได้ดีถึงเรากินไม่กี่แอมป์เหอะแต่เราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับเพื่อความไม่ประมาท หลังจากเราเช็คเครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับสาย DC line นะครับขั้วฟิวส์ต่างๆเช็คเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ดูสายนำสัญญาณครับที่ต่อไปที่สายกาด มีประตูเราเนี่ยหนีบมันบ้างไหมบางทีหนีบนะครับไอตัว inner หรืออะไรต่างๆเนี่ย ชำรุดทุกเทอมหรือจะขาดในเราต้องเช็คตัวนี้ก่อน หลังจากเช็คตัวนี้แล้วไม่มีปัญหาครับสายกาดเราถ้าทางที่ดีก็ทำความสะอาดสักนิดนึงเอาฟองน้ำครับชุบ อะไร อาจจะเป็น ไอ้น้ำยาขัดรถนะครับขาโก้งขาโก้เนี่ยเอาฟองน้ำจุ่ม นี่ครับค่อยๆลูดเบาๆนะครับลูดเบาๆให้ใสสะอาดเลยทีเดียวเพราะว่า เขาเดินที่ผิวมันก็จะดีขึ้น อย่างหนึ่งเมื่ออันนี้พร้อมแล้วละครับ เราก็ลองเอาเครื่อง VSWR meter มาวัดดูนะครับว่า กำลังส่งใส่ dummy load เลยกำลังส่งเท่าไหร่ ออกมาแล้วก็วัดที่สายกาดครับว่าค่า VSWR เท่าไหร่นะครับหลังจาก calibrate แล้วให้ได้เรียบร้อยแล้วเราลองดูดิครับค่า VSWR ได้เท่าไหร่ ถ้าออกมาเนี่ย1ต่อ 1.2 นะครับหรือ1ต่อ1นิดนิดกระดิกนิดนิดก็ได้หรือไม่เกิน1ต่อ 1.3 ก็ได้ แต่ถ้า 1.3 เนี่ยแหมนักวิทยาศาสตร์เล่นเรามันจะเสียฟอร์มนะครับถ้า1ต่อ 1.2 ยังพอยอมรับได้แต่ถ้าเกิน1ต่อ 1.5 เนี่ยท่านต้องเช็คแล้วหาแล้วที่มาที่ไปมันเกิดอะไรข้อต่อต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยครับเช็ค ขั้ว PL SO 239มันเข้าแนบสนิทไหมตัวนี้พวกเนี้ย ถ้าทุกอย่างพร้อมเรามั่นใจแล้วครับ ว่ารถของเราสมรรถนะเครื่องยนต์ก็ดี ระบบยางก็ดีพร้อมแล้วเมื่อระบบยางระบบเครื่องยนต์พร้อมแล้วรถของเราพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องไฟต่างๆก็ไม่ขาดเครื่องมือสื่อสารท่านทุกอย่างพร้อม 100% ตอนนี้แล้วครับสบายใจตอนนี้เหลืออย่างหนึ่งครับคือ ตัวผู้ขับขี่ครับต้องพักผ่อนให้เพียงพอและจะต้องมีประสบการณ์พอสมควรในเส้นทางที่ท่านจะเดินทางไป ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็มีสติ ถ้าเป็นเนมีเนด้วยนะครับมีเนด้วยก็คือพวกคุณนาย ที่คุมไปด้วยก็คุมคุณสามีเท่าไหร่อาจจะทะเลาะกันประจำตลอดนะครับเพราะว่าเป็นเนทีไรต้องทะเลาะกันทุกทีอาจจะให้ลูกซึ่งโตหน่อยพอรู้นะครับพอดูอะไรแล้วก็คอยเตือนสติพ่อแล้วคอยดูว่า ความเร็ว ที่ผู้ขับขี่เนี่ยขับไป มากน้อยเพียงใดจะเกินกว่ากฎหมายกำหนดไหม เอาเสมอสัก100 110ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ สำหรับความปลอดภัยและโดยเฉพาะช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าฝนถนนลื่น เราขับรถก็ต้องขับรถตามกฎก็จะลดอุบัติเหตุและอย่าจี้ และเมื่อเจอ นะครับเห็นน้ำมานะครับข้างหน้าเห็นรู้แล้วโอ้โหมีน้ำเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหลุมไหมชะลอรถก่อน ค่อยๆชะลอครับค่อยๆเลียเบรกแตะนิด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 ครับไม่ต้องจึ๊กจักจึ๊กจักนะครับค่อยๆไปปล่อยให้ไหลไปก่อนแล้วก็ลองเลียดูครับเพื่อไม่ให้น้ำ นะครับมันกระเด็นเข้าไปเบรกเดี๋ยวพระเบรกเนี่ยไม่เท่ากันแล้วมันก็จะมีปัญหานะครับเดี๋ยวมันจะแหวงเขาเรียกแหวงพอแตะปั๊บมันแฉลบไปแฉลบมาเขาเรียกมันแหวงอันนั้นเราก็จะต้อง ดูให้ดีแล้วก็ต้องมีสติในการขับรถตลอดเวลาอย่าเมอครับ
เลี่ยงเหตุ
จะคุยก็ได้แต่ตาต้องมองข้างหน้า จิตครับต้องตั้งสติให้ดีเพราะอะไร ทุกชีวิตครับฝากไว้ กับผู้ขับขี่เพียงคนเดียวฉะนั้นมันมีความจำเป็นที่สุดว่าสติสำคัญ ปัดน้ำฝนก็เปิดให้ได้พอสมควรนะครับว่าตามให้มันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมสภาพของกลุ่มฝนเข้ามาแล้วก็ค่อยๆไปนะครับถ้าแบบนี้นะครับท่านจะนำ ผู้โดยสารหรือครอบครัวท่านครับถึงที่หมายปลายทางด้วยความสุข แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราจะได้ปลอดภัยอันนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบ แล้วระหว่างที่จะ เดินทางครับท่านก็ซีล็อกไว้ใบหนึ่งนะครับว่า repeater ของแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้าง เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วในเครื่องเนี่ย ช่องความถี่ที่เขาอยู่กันประจำอยู่อะไรต่างๆเวลามีอะไรเราได้ประสานงานกันได้นะครับส่วน เราก็ต้องจำนะครับ ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยใช้1669เนี่ย โอ้โหทั่วราชอาณาจักร1669ได้เลยทีเดียวครับโทรศัพท์ไปถ้าเกิดฉุกเฉิน อันนี้เราก็จะช่วยได้เหมือนกัน ในกรณีที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือพบเห็นอุบัติเหตุอะไรต่างๆอันนี้นะครับเป็นสิ่งจำเป็น เราจะต้องรู้แล้วจะต้องเข้าใจนะครับแล้วจะต้องระวัง นอกจาก คนอื่นที่เขาไม่ระวังเราก็ต้องระวังเห็นท่าไม่ดีนะครับท่านชะลอเลยแล้วก็หลบเวลาเขาแซงสวนมาเราก็หลบก่อนเห็นไหมครับอันเนี้ย ทุกท่านก็คงจะได้อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับโดยเฉพาะมือใหม่หัดขับและท่านสุภาพสตรีครับ ควรศึกษาไว้บ้างนะครับอย่าไปพึ่งคนอื่นครับสมัยเนี้ย แล้วระวังอันตรายไอ้พวกมิจฉาชีพ เขา หากินกันเป็นจำนวนมากต้องระวังนะครับขับไปคนเดียวในต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยมัน มีความจำเป็นมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งเรามีข้อมูลเรารู้หมดแล้วนะครับเราพร้อมแล้วตอนนี้ก็ไปได้แล้วครับด้วยความสุขแล้วครับ เท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณครับ73ครับสวัสดีครับ